เจอแล้วจ้า ของขวัญฟ้าประทานนะคะ เจอแล้ว เจอแล้ว สะออน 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 เจอแล้วจ้า อันนี้คือเห็ดมันปูนะคะ เห็ดมันปูขาเหลือง อุ้ย เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อน ถ่ายให้ดูก่อน จะเหยียบ จะเหยียบ ป๊าด นี่จ้ะ โอ้ ทุกคน กำลังขึ้นตะมุตะมิเลยจ้ะ ดู อันนี้โตแล้วนะคะเนี่ย โตแล้ว โตแล้ว นี่ มา เก็บด้วยกัน เห็ดมันปู โอ้โห เดี๋ยวจะเหยียบ จะเหยียบ ดูทุกคน เต็มเลยจ้า ป๊าด ดีใจ ดีใจ โอ้ย คิดว่าอีก 2-3 วันค่ะทุกคน มา นี่ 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 สวยมากๆ เลย ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย